สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง OVER NooB วันนี้อยู่กันในเกม Summoners War Sky Arena นะครับทุกคนครับวันนี้เราจะมาเปิด scroll กันนะครับ ก่อนเราจะไปเปิด scroll กันฝากทุกคนนะครับมือว่างๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้นะครับ มี scroll มาเปิดนะเป็น scroll วันนี้นะครับได้ 5 ดาวแน่ๆนะเป็น scroll เนี่ย scroll 5 ดาวแท้1ใบนะครับแล้วก็มี scroll legend 2ใบและมีแสงมืด3ใบแล้วก็มี scroll ส้ม102ใบนะครับเราจะเริ่มเปิดจาก scroll ส้มก่อนนะครับทุกคนครับ แต่ได้ 5 ดาวแน่ๆแล้วนะครับ1ตัวจาก scroll 5 ดาวแท้นะครับ ขออีก วันนี้ขอสัก2ตัวนะครับอยากได้ตัวปั้นบ้างครับเราจะเปิดจาก scroll ส้มก่อนนะครับ102ใบเปิดเศษไปก่อนนะครับ แล้วผมจะเปิดทีละ10ใบนะครับ โอ้โหเงียบเลยครับ30 ดาวจัดไปแจ่มๆ30 ดาว ผมเก็บมานะไอ้มันมีระบบมาใหม่นะเก็บมอน summon กับทั่วไปผมก็ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะนี่ยังไม่ได้ไปศึกษา มันจะแยกกันทำไมอันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะ ส่วนนี้ครับผม อัปเดตบ้านนิดนึงนะครับ กำลังจะไปปั้นกำลังจะทำไอ้ฟิลอีฟิตนะครับ แล้วก็กำลังจะทำไอ้สเปกต้านะครับ กิฟฟอนไฟนะครับเอาเวก2เรามาเปิดกันต่อดีกว่านะครับ โอเคนี่น่าจะผ่าแรกนะผ่าแรกมานะ โอ้พินนะครับ คีตะเทพีไฟนะครับ กิฟฟอน3ดาวมาก็โอเคผมจะเอาไป up skill นะครับจะไปเอาเวก2นะครับ อีก10ใบครับมาแล้วนะผ่าแรก เป็นคีตะไฟ โห จัดมาอีก30ดาว ผ่าแรกมาอีกแล้ว พลิ้วเลยนะครับ ธาตุน้ำอุ้ยผ่า2อันนี้ไม่กระตุกด้วยธาตุน้ำมาอีก ผ่าติดกันเลยนะธาตุน้ำอู้ผ่าอีกแล้วอู้ผ่าเยอะ ธาตุไฟ ผ่าเยอะจริงนะแต่ไม่มี5ดาวเลยนะ อีก10ใบไหมครับช่วงนี้กำลังปล่อย rate ผ่าเรากดย้ำไปเลยนะอุ้ยผ่าอันนี้กระตุกนิดนึงนะอุ้ย5ดาว พุดดิ้งน้ำมัน ก็ยังโอเคนะมันเอาไปนี่นะครับ RTA โหผมได้ทีมตั้งรับจ๋าๆมาอีกแล้วนะผมได้พุดดิ้งน้ำมาเล่นอีกนะครับ สำหรับ RTA มันยังมีคนเล่นอยู่ไหมอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะแต่ได้มาอีกตัวนึงนะครับ ธาตุน้ำนะพุดดิ้งน้ำแต่ถ้ามาเป็นริวน้ำหรือว่าตัวอื่นนี่น่าจะยิ้มกว่านี้นะครับแต่ก็โอเคนะเป็นมอน5ดาว ได้มาอีกตัวแล้วนะครับในเสริมทัพทีมนะครับเดี๋ยวเปิดอีก10ใบไหมครับ อันนี้น่าจะเงียบแล้วหรือเปล่า โอ้โห เงียบเลยทีนี้ อีก10ใบไหมครับ โอเคนะวันนี้แน่ๆแล้วครับได้5ดาวมา2ตัวแน่ๆแล้วนะครับ โอ้เงียบครับ60ดาวเลยนะเมื่อกี้ โอ้ reset ดวงแป๊บครับ รู้สึกตุ้มๆต่อมๆเปิดอีก10ใบครับ พาครับ สกิลบัตไฟ อุ้ยพาตีอันนี้กระตุกนิดหนึ่งนะ โอ้โห จะกระตุกทำไม พัดน้ำนะ เรียบร้อย กระตุกให้ดีใจเล่นนะ วันนี้ไม่หวังอะไรมากแสงมืด3ใบขอสักผ่าหนึ่งนะ จะเป็นอะไรที่ดีใจมากโอ้ยได้มาอีก30ดาว อุ้ยผ่าแรก โอเคครับพีทไฟมาอันนี้ก็โอเคนะเป็น4ดาวที่โอเคอุ้ยผ่าเยอะนะ4แขนน้ำผ่าเยอะแต่ไม่ใช่5ดาว <laughs> โอ้ยขอวันนี้ขอ2ใบก็มา2ใบจริงๆนะครับ ขอ2ตัว นี่เราจากสกอร์ส้มเมื่อกี้102ใบได้มาใบหนึ่งก็ได้มาตัวหนึ่งก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับถึงไม่ใช่ตัวที่ดีมากแต่ก็โอเคอยู่แต่ผมเคยเห็นเล่นกันนะครับใน RTA หรือแข่งผมเห็นเขาเคยกดกันหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดพุดดิ้งน้ำนะครับ เลเจนด์ไหมนะครับอีก2ใบ อีกสักตัวอุ้ยอันนี้กระตุกนะ โอ้โหโอเคครับเป็นมอนใหม่นะครับกระตุกนิดหน่อย อีกใบหนึ่งไปครับอีกสักตัวอุ้ยอันนี้กระตุกอีกแล้ว โอ้ย โอเมียวไฟ ตามผมมายันไอดีนี้เลยนะ ลิสปีดนะครับโอเคได้โอเมียวไฟมาอีกตัวนึงครับตามมานะครับ โอ้วันนี้3ตัวแน่ๆครับวันนี้ โหดวงดีนะ ผมจะเปิดแสงมืดหรือ5ดาวผมจะเปิด5ดาวไปก่อนนะได้นะครับเดี๋ยวแสงมืดค่อยลุ้นทีหลังอันนี้คือ5ดาวแน่ๆครับแต่ขอตัวเก่งๆนะครับ ตัว RTA ก็ได้ขอตัวเก่งๆนะครับไม่ก็ล่มไฟ โทเทมไฟโอ้โหผมขอล่มไฟเมื่อกี้ ผมพูดถึงล่มไฟล่มไฟมาเลยนะโอ้โหดวง โคตรพ่อโคตรแม่ดวงเลยนะพูดถึงมาเลย ดวงอะไรจะดีขนาดนั้น นี่ครับได้มาแล้วครับล่มไฟโอ้อันนี้ต้องปั้นแน่นอนครับบ้านเด็ก ไปได้หลายที่นะล่มไฟ โอเคครับวันนี้โคตรคุ้มเลยครับมา3ตัวแล้วนะ และตัวที่ได้ใช้แบบดีมากๆก็ล่มไฟนะครับสำหรับบ้านเด็กโอ้โห ไปสุดเลยนะครับ ไปเปิดแสงมืดกันต่อดีกว่าครับ โตเลยนะครับเปิด วันนี้ไอดีโตเติบโตเลยนะ เดี๋ยวตัวปั้นด้วย แสงมืดใบแรกครับ โอ้โหโอเคเงียบ ใบที่2ไปครับ เงียบนะครับ ใบสุดท้ายขอสักผ่านา โอ้โหโอเคครับเงียบเชียบอินุมิไออินุมืดนะครับอินุมิเฉยเลย เก็บไปครับมอนที่เหลือ มุสีดาว พิษไฟก็ดีนะที่ได้มาวันนี้ น่าจะพิษไฟอย่างเดียวแล้วที่ดี ไอ้เจ้านินไอ้นินไฟนี่ผมเปิดไปนานแล้วนะ มีแต่พิษไฟนะสีดาวที่ว่าดีอยู่ ส่วนมอนโหวันนี้เปิดไปเติบโตเลยนะครับสำหรับได้ลมไฟมา แล้วมี องค์เมียวไฟมาด้วยนะครับ องค์เมียวไฟนี่ก็ น่าจะยังเก่งอยู่นะสำหรับ องค์เมียวไฟใน RTA มันมี buff speed lead speed นะ 24% ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ เป็นตัวที่โคตรอยากได้มานานแล้วครับลมไฟ สำหรับบ้านเด็กนะ ถือว่าเติบโตเลยนะ ก็ได้มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับวันนี้ถ้าใคร อยาก add เพื่อนก็ add มาได้นะครับ ตรงข้างบนนี้ครับชื่อนี้เลยครับ OVER NOOB มีจุดด้วยนะครับข้างหลัง add กันมาด้วยนะครับ ได้เป็นช่วยกันฟาร์มนะครับ ได้ยืมมอนช่วยกันฟาร์มกันได้นะครับ add มากันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคนที่กดแล้วขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ